สวัสดีครับ ช่วงนี้เรากำลังพูดถึงศัพท์ที่พ่อค้าแม่ค้าสามารถนำมาใช้เวลาขายของให้ฝรั่ง คราวนี้เราจะมาฝึกพูดคำว่า ซื้อกันบ้างนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า buy สะกด buy ออกเสียง buy เช่น What would you like to buy? คุณต้องการจะซื้ออะไรบ้าง What would you like to buy? หรือ How many would you like to buy? คุณต้องการซื้อกี่ชิ้น How many would you like to buy? หรือ I'd like to buy some apples. ผมต้องการจะซื้อแอปเปิล I'd like to buy some apples. แต่เวลาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต จะเปลี่ยน buy เป็น bought ครับ bought เช่น Yesterday I bought some chicken at the market. เมื่อวานผมซื้อไก่ที่ตลาด Yesterday I bought some chicken at the market. หรือ I've bought that already. ผมซื้อสิ่งนั้นแล้ว I've bought that already. นอกจากคำว่า buy ก็ยังมีคำว่า purchase อีกด้วยครับ Purchase แปลว่าซื้อเหมือนกัน แต่ฟังแล้วเป็นทางการมากกว่า I want to purchase a dress. ผมต้องการซื้อกระโปรง I want to purchase a dress. อดีตกาลก็คือ purchased นะครับ ed ตอนท้าย Yesterday I purchased a dress. เมื่อวานผมซื้อกระโปรง